อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวัน พฤหัสบดีเนาะเท่าไหร่ อ้าว วันพฤหัสบดีที่ หนึ่งนะครับ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขณะนี้ก็เป็นเวลาสิบโมง ใครจะเอาไม้แปดนิ้ว ตรงนี้ โอ้ดอกกำลังมาเลยนี่มีระฆังทองด้วย ที่มันขึ้นสิบเอ็ดนิ้วก็มีนะแต่บางตัวตีเป็นไม้แปดนิ้วหมดเลยเพราะมันเพิ่งขึ้น เนี่ย แปดนิ้วตรงเนี้ย สิบต้นพัน ขอสิบต้นให้สิบต้นเลยนะสิบต้นพันนี่ดอกมาดีนี่ สวยไหม นี่ นู่นระฆังทองแดงม่วงนี่ แดงตัวนี้นะครับไม่ค่อยมีแล้วนะครับหมดหมดรอบหมดรอบนี่ นะครับแล้วกิ่งยาวๆนี่ เนี่ยให้ไปหมดเลยสิบต้น สิบต้นพันค่าส่งร้อยห้าสิบใคร ใครสนใจ ทักมานะครับ เนี่ยต้นเดือนแหละวันที่หนึ่งแหละ กระ แจกกันกระจายคือ ลดแหลกกันกระจายเลยลดกันต้นเดือนนี่แหละ ใครต้นเดือนขายราคาเต็มบางโตต้นเดือนนี่ขายราคาถูกเลย นี่สิบต้นนี้ เนี่ยมีอะไรมั่งเนี่ยดูเอาแล้วกันเนี่ยสิบต้นนี้ นะครับสิบต้นนี้ขอพันหนึ่งค่าส่งร้อยห้าสิบมีมีสิบต้นไหมเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ามีสิบต้น <coughs> มีสิบต้น เอ่อขอพันเดียวค่าส่งร้อยห้าสิบใครจะเอาทักมานะครับแล้วก็ นี่ไซส์ต้นละห้าร้อยนี่นี่นี่ จัดเป็นชุดไปเลยดีกว่านี่ อันนี้เป็นแดงแดงตัวเนี้ย เนี่ย เนี่ยอยู่ต้นกลาง แล้วก็ต้นริมนี้เป็นลูกไม้ใหม่นี่กิ่งยังไม่ได้ตัดทดเลยนี่เห็นปะสวยมาก ครับนี่สีนี้ นี่สวย สามต้นเนี้ยพันหนึ่ง นะครับ จากห้าร้อยจากต้นละห้าร้อยนี่สามต้นนี้ขอพันเดียว นะครับค่าส่งมาร้อยเดียว เอาส่งฟรีไปเลยง่ายดีนะครับ บางตัวจัดเลยนะครับเฉพาะวันนี้นะ เฉพาะวันนี้ นะครับวันที่หนึ่งหวยออกนี่แหละบางโตชอบนักแหละ นะครับหวยออกนี่แหละ ซื้อไปจะได้เฮงๆเนี่ย เนี่ยพันเดียวส่งฟรีนี่ข้างหลังก็มีอันนี้อันนี้ลูกไม้ใหม่ทั้งหมดเลยนะเนี่ยอันนี้ลูกไม้ใหม่ทั้งหมดเลยนะชุดที่สองเนี่ย นะครับนี่สามต้นพัน ส่งฟรี ชุดที่สองนี่สามต้นพันส่งฟรี แล้วก็เอาอืมชุดที่สามเอานิลการไปด้วยนี่ ชุดที่สามไป เอานิลการไปด้วย นี่แล้วมีขาวตัวนี้ เนี่ยที่มันเป็นออร่าเนี่ย แล้วก็มีนี่ลูกไม้ใหม่อู้ลูกไม้ใหม่มันเยอะนี่ สวยไหม นี่ ชุดที่สามนี่สามต้นพันส่งฟรี นี่ นะครับนี่สามต้นพันส่งฟรี ชุดที่สี่นี่เอาไปเลยนะครับบางโตจัดให้แบบ นี่ก็ตัวใหม่นี่แดงตัวนี้แดงพญาเพิ่มทรัพย์ แล้วก็อะไรอีกนี่เอาเอาเอาใหญ่ๆไปเลยนี่ ชุดที่สี่เนี่ยสามต้นพันส่งฟรี นี่ชุดที่สี่โอ้โหต้นใหญ่ ชุดที่ห้านี่แดงตัวนี้แดงดอกใหญ่ ชมพูทรัพย์เจริญ แล้วก็ อันไหนดีล่ะอันนี้อ่านี่ เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน นะครับ จัดโปรเลยนะครับนี่ ชุดที่ห้านี่ชุดที่ห้านี่ โอ้ต้นเรื่องเรื่องโคนเรื่องต้นเรื่องลำเรื่องกิ่งนี่ไม่ต้องพูดถึง อันนี้ดูเรื่องดอกกันแล้วกันนี่แดงดอกใหญ่ตัวใหม่ ชมพูทรัพย์เจริญ นี่ชุดที่ห้านี่ลูกลูกไม้ใหม่ ชุดที่ห้า สามต้นพันส่งฟรีเลย ชุดที่หก นะครับนี่ ทรัพย์เศรษฐี นี่ พลอยประกาย นะครับ ไอ้พลอยชมพูเออไม่ใช่พลอยประกายพลอยชมพูแม่ พลอยชมพูแล้วก็นี่ลูกไม้ตัวใหม่อันนี้มีสามสีนะสามกิ่งสามสี นะครับนี่ ชุดที่หกนะครับ ชุดที่หก สามต้นพัน จัดโปรเลยเอาไปส่งฟรี ชุดที่เจ็ดนี่ แดงพญาเพิ่มทรัพย์ชมพูลูกไม้แล้วก็ม่วงดำนี่ นะครับชุดที่เจ็ดสามต้นพันส่งฟรีเฉพาะวันนี้ นะครับหวยออกหวยออก แปดนิ้วตรงนี้เดี๋ยวแถมให้อีกเอามาจัดไป นะครับนี่ อีกต้นละหกเจ็ดแปด เอาเอาม่วง สักดานี่เก้า อ่ะใส่ไป แล้วก็อะไรอีกต้นหนึ่งเดี๋ยวผมโตดูดิมีอะไรได้ อืม เอาต้นใหญ่ๆตรงนี้ดอกกำลังมาเนี่ย เอาไม้เขตไม้เขต เอาต้นใหญ่ๆต้นใหญ่ๆไปเอาไม้นี่ต้นบะเร่งเลย นะครับดอกกำลังจะมานะ สิบ อ่ามา อ่านี่อันนี้ก็สิบต้นพัน ค่าส่งร้อยห้าสิบ นี่ใครจะเอานี่ มันมีแปดแปดนิ้วตรงนู้นสิบต้นพันค่าส่งร้อยห้าสิบแล้วก็มีแปดนิ้วนี่ตะกี้ชุดที่หนึ่งแปดนิ้วชุดที่หนึ่งสิบต้นพันค่าส่งร้อยห้าสิบอันนี้แปดนิ้วชุดที่สองสิบต้นพันค่าส่งร้อยห้าสิบ ลูกค้าท่านใดสนใจทักมาของถูกของดีของสวยของใหญ่ สมบูรณ์แข็งแรงนะครับแล้วก็สิบห้าต้นพันค่าส่ง ร้อยหนึ่งสิบห้าต้นหกนิ้วนะสิบห้าต้นพันค่าส่งร้อยหนึ่ง เห็นคลิปบางโตก็ฝากกดถูกใจกดแชร์กดติดตามใน YouTube Facebook TikTok Instagram ให้บางโตด้วยนะครับบางโตจะได้เลื่อนอันดับการมองเห็นเนาะ สั่งต้นไม้ก็ ไลน์ at Little Garden นะครับสวยไหม เนี่ย ที่บางโตขายเพชรพันล้านออกไปถูกๆเพราะว่าบางโตจะเอาต้นเนี้ย ไปขึ้นกระถางเมตรห้าสิบเพราะมันอยู่นานแล้วดูดิเครื่องปลูกไม่มีแล้วหมดแล้ว นะครับเนี่ยบางโตจะเอาต้นเนี้ยไปขึ้น กระถางนู้นนะครับบางโตเลยขายเพชรพันล้านออกไป นะครับปึ๊บอ่ะ บางโตอยากได้กระถาง นะต้นนี้ขายแค่หมื่นเดียวค่าส่งห้าร้อยต้นนี้เหมือนกันขายแค่หมื่นเดียวค่าส่งห้าร้อย ไซส์ขนาดนี้ราคานี้เอาไปเถอะนะครับต้นสีทองทองด้วยอายุเยอะ ต้นนี้บางโตจะเอาไว้ทำต้นแม่มันได้ลูกแล้วสวยไงเนี่ย แล้วใบมันเป็นสีออกฟ้าอย่างเงี้ยเนี่ยได้ลูกแล้วมันอย่างเงี้ย เห็นไหม เนี่ย ดูดิ อันนี้อันนี้แม่นู้นเนี่ยเนี่ยดูดิได้ลูกแบบนี้ใบดูที่ใบใบมันจะใบมัน ต้นแม่ต้นไหนนี่บางโตจะรู้เนี่ยเพราะมันมีต้นแม่อยู่ไงเรารู้นี่ว่าต้นไหนเป็นต้นไหน ลูกมันของต้นไหน นะครับ ก็เนี่ยครับจัดโปรเลย ต้นเดือนเนี่ยจัดโปรเลยแล้วก็แก้วแคะยังมีนะต้นละห้าร้อยค่าส่งทั้งกระถางก็ร้อยหนึ่ง มีต้นที่สองต้นที่สามต้นที่สี่ต้นที่ห้าต้นที่หกไอ้ต้นที่บางโตทำเป็นตอ เป็นเป็นไม้บอนไซลีลาเปิดหน้า เล่นคืออะไรตอลีลาเนาะ นั่นก็ห้าร้อยเหมือนกันค่าส่งก็ร้อยหนึ่งนะครับเอาเท่ากัน เนี่ยหกนิ้วสิบห้าต้นพันทยอยทยอยไปแล้วเมื่อคืนดูคลิปได้เลยก็ถอนไปเจ้าหนึ่ง ใครจะเอาทักมาแล้วก็นู่นไม้กลับจากโรงเรียนเอ้ยไม้กลับจากเขต สิบสองต้นนั้นเอาพันเดียวค่าส่งก็เอามา ร้อยห้าสิบเหมือนกันมันใหญ่ใหญ่มาก นะครับก็มี มีเท่านี้เนาะเอาเอาตรงนี้แหละเอาง่ายๆนี่แหละเห็นคลิปบางโตก็ฝากกดถูกใจกดแชร์ กดติดตามใน YouTube Facebook TikTok Instagram ให้บางโตด้วยนะครับบางโตจะได้เลื่อนอันดับการมองเห็นสั่งต้นไม้ก็ตรงนี้เลย ไลน์ at Little Garden ใน Facebook ก็อยู่ข้างบน at Little Garden นะครับสั่งได้เลยนะครับคัดลอกข้อความคำว่า at Little Garden ไปวางที่ไลน์ส่วนตัวถ้าลูกค้าเนาะ เพิ่มเพื่อนด้วย ไอ ดี ไลน์ร้านบางโตก็จะเด้งดึงขึ้นมาสะดวกรวดเร็วทันใจว่องไวหายห่วงนะครับหรือใครที่แอดแล้วก็แอดไม่ได้สักทีก็ทักมาบอกบางโตในช่องคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวบางโตส่งลิงก์ให้ง่ายหน่อย นะครับก็ฝากกดถูกใจกดแชร์นะครับแชร์เข้าเฟซส่วนตัวถ้าลูกค้าไลน์ส่วนตัวถ้าลูกค้าครับ ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ให้บางโตด้วยนะครับบางโตจะได้เลื่อนอันดับการมองเห็น ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดติดตามแล้วกด Subscribe ไอ้แดงๆไอ้ปุ่มแดงๆ กดให้บางโตหน่อยบางโตจะได้เลื่อนอันดับการมองเห็นบางโตเพิ่งรู้เพิ่งรู้ว่ามันต้องต้องกดปุ่มนั้นมันถึงจะเลื่อนอันดับการมองเห็นได้บางโตไม่รู้ นะครับก็ฝากถ้าลูกค้าช่วยบางโตหน่อยนะครับ ฝากคอมเมนต์พูดจาพูดคุยทักทาย ฝากถ้าลูกค้าเป็นกระบอกเสียงให้บางโตด้วยว่าต้นไม้บางโต ไปถึงท่านลูกค้าแล้วมันลงปลูกแล้วฟื้นตัวเร็วไหม การ packing เป็นยังไงต้นไม้สมบูรณ์ไหมต้นไม้เลี้ยงและดอกเลี้ยงต่อและดอกมาดีทรงมาดีทุกอย่างมาดีไหม นะครับพอเลี้ยงไปเต็มที่ยังไงก็ฝากท่านลูกค้าเป็นกระบอกเสียง ให้บางโตอีกทีหนึ่งเพราะว่า บางโตจะโฆษณาประชาสัมพันธ์ยังไงมันก็เท่านั้นแหละนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันอยู่ที่ท่านลูกค้า ช่วยเป็นกระบอกเสียงให้บางโต อีกทีหนึ่งสิบเอ็ดนิ้ว ชุดที่หนึ่ง แต่ละชุดนี่สีสันจะไม่เหมือนกันนะนี่ชุดที่หนึ่ง สามต้นพันส่งฟรีชุดที่สองนี่ลูกไม้ใหม่อันนี้ก็ลูกไม้ใหม่อันนี้ก็ลูกไม้ใหม่อันนี้มันแดงดอกใหญ่นะเนี่ยเนี่ยใช่แต่มันไม่ใช่ตัวใหม่ล่าสุดเนี่ย เนี่ยดอกใหญ่นั่นเลยแล้วก็นี้ก็ตัวดอกใหม่นะครับเนี่ย นี่ชุดที่สองชุดที่สามนั่นก็ลูกไม้ใหม่ขาวนี่ขาวนี่ขาวออร่าเนี่ยแล้วก็นิลการนี่ชุดที่สาม ชุดที่สี่คืออันนี้ ชุดละพันส่งฟรีเลยเฉพาะวันนี้นะ พอเที่ยงคืนวันที่หนึ่งแล้วก็แล้วกันนะเลิกเลิกเพราะว่าบางโตจะเอาแค่ตรงนี้แหละนะครับก็อยากจัดโปรโมชั่นต้นเดือนต้นเดือนไม่ค่อยมีใครมีโปรโมชั่นก็ขายราคาเต็มเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่เงินมีมีตังเต็มกระเป๋าบางโตจัดเลยต้นเดือนบางโตก็หาตังตามภาษาของบางโตแหละนะครับนี่ ชุดที่สี่นี่ชุดที่ห้า โอ้แต่ละต้นไม่ต้องพูดถึงใครรับต้นไม้บางโตไปแล้วก็จะรู้บางโตส่งฟรีไปเลย จัดโปรไปเลยนี่ชุดที่ห้าเนี่ย ส่งฟรีมันซะเลยชุดที่หกนี่ ต้นใหญ่มาก เอาไปขึ้นกระถางสิบหกนู่นดูดิ บางโตไปขึ้นกระถางปี๊บ เป็นไงได้ได้เนี่ย ชุดที่หกแล้วก็ชุดที่เจ็ด นะครับนี่สามต้นพันส่งฟรี <coughs> แล้วก็ไซส์กระถางแปดนิ้วนะสิบต้นสิบต้นพันตรงนั้น เอาค่าส่งมาร้อยเดียวก็พอนะครับที่เหลือบางโตออกให้เองไม่ต้องพูดถึงอะไรกันมากมายเนาะแบ่งๆกันบางโตก็อยากได้สตังค์ไปทำทุนต่อ ลูกค้าก็ได้ต้นไม้ต้นใหญ่ๆสวยๆไปเนี่ยไซส์กระถางแปดนิ้วนะสิบต้นพันค่าส่งร้อยหนึ่ง แล้วก็อันนี้เหมือนกันสิบต้นพันค่าส่งร้อยหนึ่งเนี่ย ชุดสองนั่นตรงนั้นชุดหนึ่ง สิบห้าต้นพันค่าส่งร้อยหนึ่งพอแล้วก็สิบสองต้นพันค่าส่งร้อยหนึ่งพอ นะครับใครชอบอะไรก็ทักทายมาต้นใหญ่ก็ยังมี นะครับเนี่ยอนาคอนด้าก็สี่พันห้าค่าส่งสามร้อยหนึ่งเลย มันโตขึ้นทุกวันทุกวันอ่ะมันไม่ได้ว่า ถ้าถ้าลูกค้าดูคลิปบางโตเนี่ยย้อนไปดูที่ลงปลูกใหม่ๆเมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้ว มันไม่เบ่งใหญ่ขนาดนี้มันเร็วมันมาเร็วเพราะว่ามันสมบูรณ์ นะครับดูดิ นี่ต้นที่ยี่สิบสองยี่สิบสามแล้วก็ยี่สิบห้านะครับชอบอันไหนก็ทักทายมา แล้วก็กิ่งตอนราชินีไซส์ต้นละห้าร้อยก็มีอีกสองต้นนะมีอีกสองต้นมีสองกิ่งนะครับเนี่ย ต้นแรกลุงแดงไปแล้วแพ็คแล้วนะครับ อีกสองต้นอยู่ตรงนู้น แล้วก็กิ่งตอนราชินีไซส์ใหญ่ไซส์กระถางสิบหกเนี่ยก็มีอยู่สองกิ่งนั่นนะกิ่งละพันห้า นะครับสองกิ่งก็ขอสองพันนี่ยักษ์ดำ ต้นหนึ่งต้นสองต้นสามต้นต้นสี่ต้นห้าต้นหกนะครับหกต้นนี้ นะครับโอ้ดำเริ่มดำแล้วนะครับดำเร็วพวกนี้เพราะมันตัวมันดำอยู่แล้วอะนะครับพอมันมาโดนแสงโดนอะไรหน่อยเขียวๆก็ดำแล้วเห็นไหม เนี่ยเพราะมันตรงนี้คือยกขึ้นมาโชว์ให้เห็น ว่า รากมันสวยนี่เห็นป่ะดำแล้ว เนี่ยพอโดนแสงแล้วเห็นป่ะมาแล้ว ก็คือแม่เขาดำ นะครับนี่ ต้นหนึ่งต้นละห้าร้อยนะต้นหนึ่งต้นสองต้นสามต้นสี่ต้นห้าต้นหกต้นละห้าร้อยใครเหมาหกต้นนี้ก็ขอแค่สองพันห้า นะครับนี่ แล้วก็ไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วไม้คละไม้คละนะมีอีกสองชุดนะ ไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วห้าต้นพันอันนี้ขอค่าส่งเหรออันนี้มันใหญ่จริงใหญ่เวอร์ ค่าส่งร้อยห้าสิบอันนี้ใหญ่เวอร์อันนี้ใหญ่มากค่าส่งแม่งโอ้โหเห็นค่าส่งยังนะครับเนี่ย ไม่ธรรมดา นะครับก็ตรงนี้ก็ยังอยู่นี่ โพเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงเห็นปะ เนี่ย แท้ไม่แท้ไม่รู้สวยไม่สวยไม่รู้แต่ยอดแดงทุกยอด นี่ โพเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงอันเนี้ย ตอนมาจากตรงนั้นนั่นนั่นกิ่งแม่ที่ตอนลงกี่ร้อยกิ่งก็แล้วแต่ก็คือเอามาจากตรงนั้น แล้วก็ตัดตรงนี้ไปไปไปชำไว้นี่ ไม่รู้ติดหรือเปล่า นี่นี่ชำไว้ตรงนี้มีกี่กิ่งไม่รู้อ้อติดเว้ยเฮ้ย เดี๋ยวค่อยดูนี่มีห้าหกกิ่งเนี่ยแหละเนี่ย ครับ น่าจะติดละเริ่มเขียวแล้วนี่เริ่มแทงแล้ว เนี่ยก็จะได้ต้นใหม่ ติดติดติดเนี่ยก็ได้ต้นใหม่เนี่ยได้ได้สี่ห้าต้นก็ยังดี นี่ อันนี้เป็นตัวอะไรจำไม่ได้เนี่ยไม้มันกองกองอยู่เนี่ยเยอะนี่เสียบไอตัว อ่าอะไรนะเนี่ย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  อ่าราชินีสายคงประทานน่ะเสียบไว้เดี๋ยวจะตัดลงละตัดลงทำเป็นกิ่งตอนแล้วละเอียดมาก นะครับต้นนี้ยังอยู่นะแดงพญาเพิ่มทรัพย์เนี่ยขอ หกพัน ค่าส่งก็สามร้อยแล้วก็แดงอุดมทรัพย์ต้นนู้นขอ หกพัน ค่าส่งสามร้อยยังอยู่ นะครับอันนี้ของพี่เฉลิม นะครับนี่ยักษ์ซาอุต้นนี้ยังอยู่นะขอ พันห้าเอาพันเดียวมาเอามาให้บางโตแล้วกันนี่เอาพันเดียวเอาค่าส่งมาสองร้อยมา ขายทุกถูกมันตัดทดมีดนึงนะกำลังมากิ่งก้านกำลังมาเนี่ย เอาพันเดียวมา กระถางสิบแปด ใหญ่ๆเลยเอาพันเดียวค่าส่งเอามาร้อยนึงไม้เก่านะไม้สายเก่ายักษ์ซาอุ ก็ทรงก็จะโบราณโบราณหน่อย นะครับใครชอบก็ทักมานะครับดูดิ นี่เพชรอีสาน เพชรอีสานจะเป็นไม้เฮอร์คิวลิสดูดิรากจะไม่รัดกันเยอะรากมันจะเส้นใหญ่ๆโขดมันจะกลายเป็นป้องป้องป้องสวยอันนี้ขอแปดพัน ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับสวยๆงามๆอล่ามตา นะครับชอบอะไรก็ทักทายมานะครับขายไม้เหมาขายไม้ถูกต้นเดือน จัดเต็ม หน้าวังตัวนี้ขอเจ็ดร้อยค่าส่งเอามาร้อย ใหญ่สวย นะครับแล้วก็พวกนู้นขอเจ็ดร้อยเหมือนกันเนี่ยไอ้พวกแตกเป็นปะการัง นี่ขอเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยสามต้นนี้ใครจะเอาขอสองพัน นะครับเนี่ย หน้าวังสามต้นนี้ใครจะเอาขอสองพัน นะครับเนี่ยค่าส่งเอามาให้บางตัวร้อยหนึ่งต้นเดียวเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยค่าส่งก็ต้นละหกสิบ สามต้นนี้ขอสองพันค่าส่งเอามาร้อยหนึ่งใครชอบทักมานะครับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับ อ๋อตอลีลาแม่มันจะเท่านี้เท่านี้มันก็พอตอน ตอลีลาสามต้นห้าร้อยอันนู้น แดงอุดมทรัพย์ตอญี่ปุ่นทรงสูงมีแดงอุดมทรัพย์ ตอฮอลแลนด์แล้วก็มีสยามลอร่าหนึ่งต้นช็อกโกแลตชิพสองต้นห้าต้นห้าร้อยค่าส่งหกสิบตรงนี้ นะครับ เอาเอาเท่านี้แหละเอาเท่านี้แหละลงหลายอย่างเดี๋ยวถ้าลูกค้าเลือกไม่ถูกเอาลงเท่านี้แหละเห็นเห็นเนี่ยตรงเนี้ยสิบเอ็ดนิ้ว สามต้นส่งฟรีมีอยู่เจ็ดชุด เอ่อสิบต้นสิบต้นพันค่าส่งร้อยเดียวเนี่ยมีอยู่สองชุดนั่นน่ะสิบห้าต้นพันค่าส่งร้อยเดียวเนี่ยมีเต็มเลย นะครับใครชอบทักมาเนี่ยยักษ์ดำมีอยู่หกต้นนี้ มันมีอีกแต่ยังไม่ได้เอามาขายเอาเท่านี้ก่อน ก็ฝากกดถูกใจกดแชร์กดติดตามใน YouTube Facebook TikTok Instagram ให้บังโตด้วยนะครับบังโตจะได้เลื่อนอันดับการมองเห็น นะครับสั่งต้นไม้ก็ ไลน์ แอท Little Garden ชวนชมบังโต นะครับ โตไวใหญ่เร็วชวนชมบังโตเลี้ยงง่ายตายยากชวนชมบังโตสวยจริงสวยทนสวยนานนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามมุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับสวยนะสวยนะ